สวัสดีครับ มาเจอกันตอนเย็นๆประมาณ6 โมงนะครับ นพเลาะทั่วทุ่งนะครับ วันนี้ มาเที่ยวป่ามันนะครับ มาดักบ่วงไว้ ดักบ่วงไว้3หลังครับ เผื่อมีนกเขา เนี่ยครับ ป่าหญ้ากำลังเขียว ชอุ่มเลย แค่3หลังเองครับ เผื่อมีตัวนะครับ คอยติดตามนะครับ ทุ่งหญ้าฝนตกใหม่นะครับ หญ้าเขียวชอุ่มเชียว ทำบ่วงไว้ เผื่อมีนกเขาครับ มีนกเขาเคยลงมา น่าจะมีตัวลงมานะครับ เห็นแล้วครับ นกอะไรเนาะ เนี่ยครับ ติดบ่วงนกเอี้ยง <laughs> โอ้โห นกเอี้ยงนะครับ ขอจับก่อนนะครับ โอ้ เนี่ยครับปลดเรียบร้อย ไม่ได้ เป็นนกเอี้ยงนะครับ ไม่ใช่นกเขา เราก็ต้องปล่อยนะครับ <laughs> ปากเหลืองเนี่ยนกเอี้ยง มันไม่มีแผลนะครับ มันโดนนิ้วมันนะครับ ต้องปล่อยนะครับ ไปแล้วครับนู่น ปล่อยครับ เนี่ยครับ กับดัก ของคนบ้านนอกเขาทำกันอย่างนี้นะครับ กับดักสัตว์ เดี๋ยวไปดูอีก2หลังนะครับ หลังแรกก็หมานแล้ว ได้นกเอี้ยง ไม่ได้เจอนกเขาเลย เผื่อฟุกนกเขามันมีแต่เสียงเพราะๆอ๋อไม่มีครับนี่หลัง เนี่ยครับวิธีการทำ ดักไว้ตรง ถนนเนี่ยครับป่ามันเนี่ยครับ เจอนกเอี้ยงไปแล้วครับ1ตัว มาดูหลังที่ 3ครับ โอ้ไม่ติดครับ ไม่ติด โดนเหยียบครับ แต่ไม่รู้ว่า นกอะไรครับ เนี่ย สายหลุด เนี่ยนะครับ วันนี้ไม่หมานเลยครับ ฝากติดตามด้วยนะครับทำบ่วงดักนก ธรรมชาติธรรมชาติครับผม